เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ผม Hexane นะครับก็ตอนนี้นะครับมาอยู่กันใน ไอ ดี แอสตราเซเนกา นะครับกับซีรีส์ปั้น ไอ ดี นะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรม เจ็ดจุดห้า ปีของทางตัวเกมนะครับซึ่งเป้าหมายของ ไอ ดี นี้ก็คือการเก็บ ruby มาเพื่อเปิดเกียร์จันทราใน เจ็ด ปีครึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะครับมีอยู่ สองพันสี่ร้อย ruby นะครับผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับทุกคนเอาจริงๆผมพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าอ่าผมฟาร์มช้ามากๆนะครับทุกคนเอาจริงผมแอบเปิดไปสามร้อย ruby ด้วยแล้วก็ได้ไอเนี่ยมาตัวหนึ่งไอหัวเขียวนะครับทุกคนรูเจิดนะครับผมมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นความคิดที่พลาดมากๆนะครับทุกคนผมจะแบบเปิดกาชามาหาตัวมาไต่หอคอยนะครับทุกคนก็เลยได้รูเจิดมานะครับผมหนึ่งตัวโอเค ก็ตอนนี้ก็เลยเหลือ ruby ประมาณ สองพันสี่ร้อย ruby นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดเกียร์จันทรากันสัก หนึ่งพัน ruby ก่อนนะครับผมเอามาลองเชิงก่อนนะครับทุกคนถ้ามันออกดีเดี๋ยวผมเปิดเพิ่มนะครับแล้วทุกคนตอนนี้นะครับมันมีบอสธาตุแสงนะครับทุกคนเป็น ranger ธาตุแสงนะครับตัวใหม่นะครับผมของทางตัวเกมนะครับซึ่งมันพลิกโผมากๆนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นธาตุมืดนะครับผมแต่มันมาเป็นธาตุแสงนะทุกคนก็ skill เดียวกับเจมมืดเลยนะครับผมแค่ย้อมแมวมาเป็นบอสนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมเกียร์จันทรานะครับผมตอนนี้เพิ่มโอกาสสองชิ้นนะครับผมเป็นสร้อยโอบจันทรากับร่มกันจันทรานะครับผมฮะร่มกันจันทราคืออะไรวะทุกคน ร่มกันจันทรามันชื่ออย่างนี้ใช่ไหมเออผมเพิ่งสังเกตชื่อนะครับผมผมก็เรียกร่มจันทรามันตลอดนะครับผมโอเคก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม หนึ่งพัน ruby นะครับทุกคน มา เปิดเลยผมว่าอ่าผมเปิดหลังที่มันแบบแก้นะครับผมตอนแรกนะครับทุกคนผมเห็นเพื่อนๆเปิดกันได้เยอะมากๆทุกคน แล้วมันก็มีจังหวะที่มันแก้โอ้โหแก้กาชาไปพักหนึ่งนะครับปิดแบบไม่ให้เปิดนะครับซึ่งผมมาเปิดหลังจากนั้นไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อ rate drop น้อยลงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งปกติมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับโอเคชิ้นแรกมาเสื้อคลุมยามค่ำนะครับผมมีประเด็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วมันออกแบบ ออกเยอะมากนะคลิปที่แล้วโอเคมา ชิ้นต่อไปนะครับผม โอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลก ห้าดาวมาแล้วผมขอหกดาวก็ได้อย่างน้อยก็มาอัปเกรดทีมหน่อยๆโอ้โหมงกุฎหัวใจ โอเคไปกันต่อครับผม โอ้โหเหรียญผู้พิทักษ์นี่มาจะให้ผมใส่เป็ดปั้นไอ้นี่เลยใช่ไหมปั้นแบบลงหอคอยเลยใช่ไหมเนี่ย เออโอเคมาชิ้นต่อไปครับผม โอ้โหบุมแมลงสายฟ้านะครับผม โอ้โหเหรียญผู้พิทักษ์มาซ้ำนะครับผม โอเคจบไปกับครั้งแรกนะครับผมเกลือเกลือแบบเกลือนะครับผมให้เกลือฟรีมาสามชิ้นนะครับผม โอเคยังเหลืออีกประมาณ ประมาณสี่ครั้งนะครับทุกคนมา ครั้งที่สองนะครับผม สี่ร้อย ruby นะครับ เสียงผมก็อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมก็ผมได้ถอยไมค์ใหม่อุ้ยทุกคน ผมเปิดผิดปะเออทุกคนผมเปิดผิด แล้วบังเอิญ โอ้โหได้คาถาเวทนะครับผมได้คาถากจันทานะครับทุกคนเอ้ยทุกคนแล้วผมเปิดผิดผมไปเปิดคลิกหนึ่งครั้งแน่เลยเออโห อะไรของผมเนี่ย เฮ้ยแต่ทุกคนมันก็ ให้เกียร์หกดาวจันทาผมมานะครับทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่โคตรฟุกนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ยังจะเปิดเท่าเดิมอยู่นะครับผมถึงว่ามันจะเสียไปสี่สิบ ruby ฟรีๆนะครับผมโอเคไม่เป็นไรมาครั้งที่สองใหม่นะครับผมน่าจะไม่กดผิดแล้วโอเค โอ้โหด้วยความโง่ของตัวเองเลยได้เกียร์หกดาวจันทามาหนึ่งชิ้นเลยนะครับผม ใครที่ไม่อยากเปิดทีเดียวนะเปิดแยกก็ได้นะครับผม <laughs> ก็โอเค โอ้โหเสื้อโค้ท โอ้โหลูกแก้ว แอล วี จี โอ้โหปุไอหมวก โอ้โหทุกคนมาแล้วเกียร์เจ็ดดาวสร้อยอบจันทานะครับผมโอ้โห โอเค โอเคโอเค ได้แล้วทุกคน โอ้ยผมว่ามันได้ไม่ยากนะครับทุกคนทุกคนนี่ใครที่มี ruby เปิดใครที่มีดอง ruby ไว้ผมแนะนำให้เปิดเลยนะครับผมรู้สึกว่ามัน rate มัน drop ง่ายนะครับผมโอ้โหดีใจมากๆเลยครับผมได้สร้อยอบจันทามาแล้วนะครับถึง ถึงผมอยากจะได้ร่มมากกว่าก็เถอะนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นสายไหวพริบใช่ไหมเดี๋ยวผมใช่ไหมน่าจะสายไหวพริบนะครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่ให้ลูเดียสนะครับผม โอเคโอ้โห เชิงมาดีแล้วทุกคน มาเหลืออีกกี่รอบนะสามรอบใช่ไหมโอเค รอบที่สามนี่ครับผม มาเถอะผมจะอัปเกรดทีมแบบ อ่าขั้นสุดยอดนะครับผม <laughs> จะได้แบบขึ้นโกได้สักทีนะครับผมโอ้โหกระบี่เล่าปี่นะครับ โอ้โหหน้ากากสันติถ้ามาอีกนี่ผม ไม่รู้จะพูดไงเลยนะครับผม โอ้โหดาบคริสตัลโอ้โหถุงมือ โอ้โหรอบนี้เกลือนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมก็อย่างน้อยก็ได้มาแล้วนะครับผมเหลืออีกสองรอบนะครับ ไปสองรอบอย่าให้เสียเวลาเลยแล้วกันนะครับผม คลิปจะได้ไม่ช้านะครับผม ผมจะไม่กดข้ามเลยแล้วกันนะครับ มา สักหน่อยโอ้โหคาถานกแก้ว โอ้โหห้าดาว ห้าดาว ห้าดาวอีกแล้วโอ้โหอย่าบอกนะห้าดาวหมด โอ้โหทวนเตียวหุย โอ้โหเหรียญผู้พิทักษ์ชิ้นที่สาม โอ้โห เกลือครับท่านผู้ชม เกลือผมว่าเกลือเลยอะผมแบบหืมมาอีกครั้งสุดท้าย นะครับผม เปิดเลย ก็เกียร์ที่เหลือไอ้รูบี้ที่เหลือผมอาจจะไปเปิดหาบอสนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม มาหืม ห้าดาว โอ้โหสร้อยปีกนางฟ้า ให้เกียร์หกดาวธรรมดาให้แบบกระเป๋าเงี้ยให้คาถามนต์ดำอย่างเงี้ยให้รองเท้าเงี้ยก็ ยังจะดีสักกว่านะครับผมให้อะไรมาเงี้ยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับเอาจริงๆโอ้โหโล่ติดทองอะไรเนี่ยโค้ดติดทอง โอ้โหลูกแก้วมนต์ดำ โอ้โหแว่นฟินิกซ์ทุกคนผมว่า ไม่รอดแล้วแหละรอบเนี้ย โอ้โหรองเท้าฟินิกซ์โอ้โห โอ้โหแย่จัดรอบนี้ทุกคนแย่จัดๆนะครับผม โอ้ทุกคน ผมเปิดไป หนึ่งพันสี่สิบ ruby ได้เกียร์เอาง่ายๆผมเปิดไป หนึ่งพัน ruby ได้ เกียร์เจ็ดดาวมาหนึ่งชิ้นนะครับผม อ่าไหนอะ มันอยู่ช่อง ช่องท้ายนะครับผมเป็นช่องตกแต่งนะครับผม ได้สร้อยอบจันทรามานะครับผมก็คุ้มมาก หนึ่งพัน ruby กับ เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นให้ลดแร่นะครับผมแล้วก็ให้หลบ skill มา เอ่อค่อนข้างที่จะโอเคใส่ได้นะครับผม โอเคเลยแหละ ลดแร่แล้วก็หลบ skill นะครับผม ผมจะใส่ให้ใครดีเนี่ยลูเดียสเหรอมั้งผมคงใส่ให้ลูเดียสแหละ เพราะว่าลูเดียสตอนนี้ผมใส่เป็น <laughs> กระเป๋าสี่ดาวนะครับผม ไอ ดี ผมไม่ได้ขยับเลยนะครับเนี่ยมีเกียร์อยู่ประมาณเนี้ย ทุกคนเท่าที่เห็นเลยนะครับเกียร์ลูเดียสผมน่าจะแบบหาเอาเกียร์ที่ดีที่สุดมาใส่ให้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมถอดเลยแล้วกันนะครับผมเอาเพชรถอดนี่แหละจะได้ไม่เสียเวลา โอเคมาผมอัพโชว์โชว์เลยแล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอ้ผมว่ายัดไม่เต็มหรอกชาติเนี้ย โหคงต้องเสียแบบ โอ้ เอาเป็นว่าผมเก็บไว้อัพดีกว่าทุกคน วันนี้วันอะไรวันนี้วัน วันพุธบัฟเหรียญนะครับผมค่อยเอาไปเก็บอ่าวันผมค่อยตีบวกวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับทุกคน โอเคแล้วแต่ทุกคนจะเปิดเลยนะครับผมมันเปิดให้แบบให้ผมดีใจแค่สองรอบแรกนะครับทุกคนซึ่ง <laughs> รอบตามๆมาก็เกลือกัน เลยนะครับผมให้ห้าดาวมารัวๆเลยนะครับผมโอเคเอ้ยผมมีห้าตัวผมเปิดห้าตัวดีกว่าโอเคมาเปิดเล่นๆแล้วกันนะครับผมถ้าได้ขึ้นมานี่โอ้โห สุดยอดนะครับผม โอเคเจสสิก้าปุโรหิตชั้นสูงโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปเปิดเกียร์จันทรานะครับผมแล้วก็ซีรีส์ปั้น ไอ ดี อี พี ที่สองนะครับซึ่งอ่าก็ ไอ ดี ก็ไม่ได้ขยับไปไหนมากมายนะครับผมปั้นมาแค่ถึง ยู สิบหก นะครับแล้วก็ รูบี้ได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับผมแล้วเปิดไป หนึ่งพัน รูบี้นะครับก็จะเหลือประมาณนี้นะครับส่วนรูบี้ที่เหลือนะครับผมจะไม่เปิดอ่าบอสนะครับผมไม่แน่นะครับผมอาจจะไปเปิดบอสหรือไม่ก็ เปิดเกียร์เหมือนเดิมนี่แหละทุกคนแล้วก็หาตัวดีๆจากอ่าตั๋ว เจ็ดจุดห้า ปีแล้วกันนะครับผม โอเคก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ